หย่อมฝนชุดใหม่มาแรง หกถึงแปด มิถุนายนนี้ รับมือ เตือนพื้นที่สีแดงสี่จังหวัดรับมือคืนนี้ พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็น วันอังคารที่ สามสิบ พฤษภาคม ซึ่งในคืนนี้ แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนอง ฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามาในคืนนี้ รวมถึงการประกาศแจ้งเตือนฉบับสุดท้ายของเหตุการณ์ รวมถึงฝนล่วงหน้าในอีก สิบ วัน สามสิบ พฤษภาคม จนถึง แปด มิถุนายน จะมีฝนตกหนักตกแรงเข้ามาในบางพื้นที่ ในช่วงวันที่ หก จนถึง แปด พฤษภาคม และจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณพื้นที่ฝั่งทะเลจีนใต้ และบริเวณพื้นที่ฝั่งทะเลอันดามัน พื้นที่ไหนจะกระทบกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ เป็นเช่นไรกันบ้างครับฝนชุดนี้ ตั้งแต่ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม จนถึง สามสิบ พฤษภาคม พื้นที่ไหนมีฝนตกฟ้าคะนองกันบ้าง หรือพื้นที่ไหนที่ไม่มีฝนตกฟ้าคะนองกันเลย ยังรอฟ้ารอฝนในการทำเกษตรกรรม ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์ แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้นะครับ ซึ่งบ้านของแอดมินเอง ที่บริเวณพื้นที่บ้านผักบุ้ง ตำบลจาน อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ ก่อนหน้านี้ก็บ่นเช่นกันนะคะ บ่นว่าฝนไม่ตกเลยแม้แต่เม็ดเดียว ประมาณครึ่งเดือน และหลังจากนั้นมา ฝนก็ตกต่อเนื่อง สอง วันติด จึงทำให้มีน้ำท่วมน้ำหลากบริเวณพื้นที่ท้องทุ่งนานะครับ ในบางพื้นที่ก็เร่งระบายน้ำออกจากท้องทุ่งนา และในบางพื้นที่ข้าวที่เพิ่งหว่านใหม่ ก็เกิดน้ำท่วมขังนะครับ พื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา แอดมินขอเป็นกำลังใจให้นะครับ และล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือน บริเวณพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักบริเวณประเทศไทย สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักมาก ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดตราด ส่วนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนัก บริเวณจังหวัดชลบุรี ระยองและจันทบุรี ส่วนภาคใต้ บริเวณพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักมาก บริเวณจังหวัดระนอง พังงาและภูเก็ต ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักพื้นที่สีเหลือง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช กระบี่ ตรัง และสตูล พื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักภาคกลาง บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล พื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง บริเวณภาคเหนือ บริเวณจังหวัดตาก และกำแพงเพชร ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนักจนถึงหนักมาก ในคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้ นอกจากนั้นแล้วนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยายังได้ประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่ สิบเอ็ด แจ้งเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย และคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามัน มีผลกระทบจนถึงในวันนี้ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้า หกสิบหก ภาคเหนือ เน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก และกำแพงเพชร ภาคกลาง เน้นบริเวณจังหวัดอุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล เนื่องจากล่าสุดกรมอุตุออกประกาศฉบับที่ สิบเอ็ด มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณพื้นที่ประเทศเมียนมาและอ่าวมาตาบัน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือตอนล่าง ด้านตะวันตกของภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล และภาคตะวันออก โดยจะมีฝนตกหนักมาก บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำ โดยจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก และกำแพงเพชร สำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทย จะมีกำลังค่อนข้างแรง ทะเลอันดามันคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนอ่าวไทยคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งจนถึง หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนในวันนี้มากที่สุดจะอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันฝน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ รองลงมาภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคกลาง ฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ส่วนพายุใต้ฝุ่นมาวาในขณะนี้นะครับ บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก พายุลูกนี้มีศูนย์กลางในมหาสมุทรแปซิฟิก ห่างจากเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์ประมาณ สามร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ซึ่งห่างจากเกาะไต้หวันในราว สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ยังคงเคลื่อนตัวทางทิศเหนือ มีแนวโน้มเคลื่อนตัวโค้งกลับไปยังมหาสมุทรแปซิฟิก ก่อนจะอ่อนกำลังลงและสลายตัวไป ไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย ต่อไปจะเป็นการพยากรณ์อากาศประจำวันนี้กันนะครับ พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ภาคเหนือจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ฝนตกหนักลมกระโชกแรงบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก และกำแพงเพชร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ เน้นบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณอุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และนครปฐม ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนตกฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เน้นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ดังนั้นขอให้ทุกท่านติดตามประกาศ พยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ จะนำข้อมูลข่าวสาร มาประกาศแจ้งเตือนให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารได้ทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ